สวัสดีครับ five minutes Good Choice ในตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันพืช น้ำมันพืชที่ทุกคนเห็นในครัวเรือนเนี่ยนะครับ ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นมิตรหรือว่าศัตรูของเรากันแน่ แล้วก็วันนี้ผมอยู่กับผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการน้ำมันพืชมานาน ดรปอยฝนเลิศวนวัฒนา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแบงค์ค่ะ
ดรปอยฝนครับ เอ่อสรุปน้ำมันพืชเนี่ยมันเป็นมิตรหรือศัตรูของเราครับ
จริงๆต้องบอกว่าปัจจุบันอะเราได้รับสื่อเนาะจากหลายช่องทางเนาะด้วยความรวดเร็วเนาะคราวนี้หลายคนอะเลือกเชื่อพอพูดถึงน้ำมันพืชปุ๊บก็มักจะจัดเขาอะไปอยู่ในหมวดของวายร้ายทันทีใช่ไหมแต่จริงๆเอออะไรอย่างนั้นแต่จริงๆมันไม่ใช่เลยเขาอะไม่ใช่เป็นศัตรูแต่กำเนิดต้องพูดอย่างนี้
ใช่ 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 อ้วนน่ะเงี้ย <laughs> ครับ อืม ยังไง
คำสำคัญเลยนะคะอันที่เป็นอันตรายจริงๆอะกลับกลายเป็นคำว่าส่วนเกิน
ครับ ครับ
moderation is best
ครับ
in all things
แปลว่า
ทางสายกลางอ่าการดำรงชีวิตทางสายกลางสอดคล้องกับทางพุทธศาสนาเหมือนกัน
อ่า ครับ
พอกลับมาเรื่องของการกินมาพูดถึงเรื่องน้ำมันปุ๊บ
ครับ ครับ
อ่ะเราก็มองว่าเราน้ำมันและไขมันเนี่ยยังไงก็เป็นพลังงาน ใช้ซ่อมแซมร่างกายเมนเทนร่างกายให้เราแข็งแรง
อ่า ยังไงก็ต้องกิน
ยังไงก็ต้องกินใช
ครับ
่
อย่างแรกละไม่ใช่ศัตรูแน่นอนเพราะต้องกินทุกวัน
ไม่ใช่แน่นอนถ้าฟังอย่างนี้ใช่ถ้าพูดถึงอ่ะจริงๆอ่ะน้ำมันอ่ะได้จากสองแหล่ง
ครับ
ไม่ใช่แค่จากน้ำมันพืชอย่างเดียวน้ำมันสัตว์ด้วยเช่นเดียวกันสองแหล่งนี้นะโดยตัวของมันเองถ้าทางเคมีอ่ะเหมือนกันเป๊ะเลยคือคำว่าไตรกลีเซอไรด์แล้วตัวย่อยของเขาอะค่ะอย่างความแตกต่างที่เกิดขึ้นของน้ำมันพืชหรือสัตว์จากประเภทต่างๆเนี่ย
ครับ อ่า ครับ ครับ ครับ
คือไตรกลีเซอไรด์อ่ะเขาจะมีกรดไขมันอิ่มตัว
ครับ
หนึ่งเคยได้ยินไหมอิ่มตัวอ่าสองคือมีกรดไขมันไม่อิ่มตัว
คุณคุ้นหูอยู่ครับอืม ครับ
สามคือกรดไขมันทรานส์
ครับ
นี่คือองค์ประกอบของตัวไตรกลีเซอไรด์
ครับ
ไขมันทรานส์ที่อย.ห้ามอ่ะ
ครับ
คือการที่เราเอาน้ำมันมาผ่านกระบวนการที่มีชื่อว่าการเติมไฮโดรเจนบางส่วน
อืม ครับ
partial hydrogenation
ครับ
ต้องจำคำนี้นะคะถ้าน้ำมันที่ผ่านกระบวนการนี้เขาห้าม
ครับ
เพราะมันจะเกิดทรานส์ขึ้นสูงกว่ามากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้กลับมาว่าองค์ประกอบต่อมาก็คือไขมันถ้าเป็นไขมันอิ่มตัวก็ส่วนใหญ่จะเจอในพวกเนื้อสัตว์สัดส่วนนะ แล้วก็มีสัดส่วนของไขมันไม่อิ่มตัวสูงก็เจอในพวกน้ำมันพืชต่างๆ อันนึงที่อยากเพิ่มเติมก็คือความไม่อิ่มตัว เรามักจะได้ยินก็คือโอเมก้าสามหกเก้า
ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นสะสมดุลของเขาที่เจอในน้ำมันพืชส่วนใหญ่
ครับ
นะคะ แตกต่างกันไปเช่นเดียวกันอ่าอีกอันนึงก็คือเรื่องของคอเลสเตอรอล
ครับ
สงสัยไหมคอเลสเตอรอลอ่ะมันไม่ได้มีในน้ำมันพืชนะ
ครับ
มันพืชเป็นศูนย์ แต่เขาว่าจะอยู่ในไขมันสัตว์เท่านั้น
ครับ
น้ำมันสัตว์เท่านั้นอ่าอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่คนมักจะเข้าใจผิดว่าน้ำมันพืชมีคอเลสเตอรอลไม่ใช่อ่าเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของน้ำมันมาจากอะไรเนาะ
ครับ
น้ำมันพืชจริงๆก็มีทั้งถั่วเหลืองเนาะทานตะวันคาโนล่าน้ำมันปาล์มรำข้าวน้ำมันมะกอกค่อนข้างหลากหลาย
ครับ
สัดส่วนของโอเมก้าสามหกเก้าสำคัญจริงๆอ่ะโอเมก้าสามโอเมก้าหกอ่ะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นร่างกายสร้างไม่ได้
ครับ ต้องทาน
ต้องทานเท่านั้น
ครับ
อาจจะอาจจะส่วนใหญ่ก็บอกว่าเนื้อสัตว์ก็เป็นน้ำมันปลา
ครับ
ปลาจากปลาทะเลอย่างเงี้ยค่ะโอเมก้าสามก็ได้อ่าอย่างเช่นคาโนล่าอย่างเช่นในตัวของน้ำมันถั่วเหลืองก็มีนะคะมีประกอบเข้ามาเช่นเดียวกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมเรื่องความสมดุลของมันด้วย
ครับ ครับ ความสมดุล
อ่ากลับไปที่ว่าเราพูดถึงอย่าให้มันมีส่วนเกินอะไรที่เกินพอดีก็ก็คือเกิดอันตรายกับเราได้ใช่
อ่า ทีนี้ พอมีเทคนิคแชร์ไหมครับว่าจริงๆแล้วน้ำมันที่เราใช้ในตามครัวเรือนอย่างเงี้ยครับมันมีวิธีการใช้ยังไงให้มันถูกต้องดีต่อสุขภาพ
อืม อืมอืม ใช่
ครับ
ถ้าให้ดีต่อสุขภาพนะคะเอ่อต้องบอกก่อนเลยว่าฟังก์ชันณปัจจุบันของน้ำมันอ่ะจะอยู่ที่สองแบบ
ครับ
อ่าคนหนึ่งแบบอาจจะด้าน healthy oil เรื่องสุขภาพแต่ส่วนใหญ่ชอบเรื่องของความอร่อย
ครับ ครับ
คู่กัน คราวนี้มันต้อง balance สองอย่างนี้
ครับ
อ่าอยากกินของทอดทอดได้นะคะ แต่ทอดด้วยน้ำมันที่จุดเขาเรียกจุดเกิดควันสูง
ครับ
อ่าจริงๆอ่ะต้องบอกเลยนะน้ำมันพืชน้ำมันทุกชนิดสามารถทอดได้แต่ควรทอดแค่ครั้งเดียวเพราะอะไรเพื่อที่จะรักษาคุณภาพโอเมก้าสามหกเก้ามันยังอยู่กับเราเพราะทอดยิ่งซ้ำมันก็เหมือนถูกทำลายไปเรื่อยๆอีกอันนึงก็คือคนนิยมแต่เป็นน้ำมันมะกอกถูกต้องไหมถ้าเป็นแบบ
อืม ครับ
extra virgin อย่างเงี้ยเขาจะมีคุณประโยชน์อ่าพวกต้านอักเสบหรืออะไรต่างแต่ส่วนใหญ่โครงสร้างเขาจะเป็นโครงสร้างเล็กๆผสมอยู่
ครับ ครับ ครับ
โครงสร้างเล็กๆยิ่งถูกความร้อนมันระเหยมันเขาเรียกว่ามันถูกทำลายได้เร็ว
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกต้องใช้ปรุงอาหารที่เป็นเย็นจริงๆอุณหภูมิการทอดอ่ะมันอยู่ที่แค่หนึ่งร้อยแปดสิบองศา
อืม ครับ
เออแต่ว่าน้ำมันอ่ะที่ผ่านการกลั่นที่ดีนะ
ครับ
มันจะสูงกว่าสองร้อยสามสิบองศาขึ้นไปมันทนอยู่แล้วสำหรับการใช้ทอดทั่วไป
ครับ แปลว่าน้ำมันที่เอาใช้ทอดเนี่ย
อืม
ก็ควรจะเลือกที่จุดเกิดควันสูงๆหน่อย
ถูกต้องถูกต้องใช่อ่ะแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งแต่จริงๆสิ่งสำคัญนะคะน้ำมันทุกชนิดให้ประโยชน์เหมือนเหมือนกัน
เช่นน้ำมันกุ๊ก เอง <laughs> ครับ
กรณีกินไม่เกินนะเพราะฉะนั้นเราควรจะหมุนเวียน
ครับ
กินน้ำมันหมุนเวียนเดี๋ยวรำข้าวบ้างน้ำมันถั่วเหลืองบ้างคาโนล่าบ้างทานตะวันบ้างปลามะกอกเนี่ยสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป
ครับ อ่า
ไม่ให้จำเจเนาะแล้วแถมเราได้แบบเป็น
ครับอืม
diversity อ่ะคือเราได้ความหลากหลาย
ครับ
ของสารอาหารจากหลายๆแหล่ง
วันนี้ก็ผมคิดว่าท่านผู้ชมทุกท่านก็น่าจะพอเดาออกแล้วว่าน้ำมันพืชที่อยู่ในครัวเราเนี่ยเป็นเพื่อนหรือศัตรู
อืม ใช่
ก็ครั้งหน้าที่ทานน้ำมันก็อย่าลืมว่าชั่งน้ำหนักถึงความสมดุลนะครับ ไม่ทานมากเกินไป
อืมอืม
วันนี้ขอขอบคุณดอกเตอร์ไปฝนมากเลยสำหรับความรู้ดีๆ
ค่ะ ค่ะ
มีเรื่องเซอร์ไพรส์เยอะมากเกี่ยวกับน้ำมันครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชม ติดตาม five minutes Good Choice ได้ทุกตอนนะครับ เพราะการเลือกที่ดีเริ่มได้จากการรู้ที่มากพอนะครับ แล้วก็ตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ